เรามาถึงหัวข้อที่ 6 กันแล้วนะครับ หัวข้อที่ 6 เราผ่านมาแล้วครึ่งตอน นั่นหมายความว่าร้านของเราใกล้แล้วครับผมใกล้ที่จะเปิดกันละเพราะฉะนั้นร้านของเราใกล้ที่จะเปิด มันจะต้องมีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับผมของผู้ประกอบการร้านอาหารทุกคนต้องมีทุกร้านอาหารต้องมีนะครับผมนั่นก็คือใบอนุญาต ใบอนุญาตหรือ license หรือ permit ต่างๆที่ร้านอาหารสมควรและจำเป็นที่จะต้องมีนะครับผมอาจจะบอกให้ไม่หมดแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะมีการแนบข้อมูล ทุกอย่างที่คุณต้องรู้ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ license เกี่ยวกับการขออนุญาตเกี่ยวกับ permit ทุกอย่างเราจะแนบไว้ให้ ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมให้คุณลองไปกดดูกันเอาเองว่าคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรก อย่าลืมนะครับผมว่าร้านอาหารคือสถานที่ประกอบอาหารแล้วก็เป็นสถานที่สะสมอาหาร สถานที่ประกอบอาหารและสถานที่สะสมอาหาร มันทำไมต้องขอ license อย่าลืมนะครับว่า2หัวข้อหลักเนี้ยเป็นหัวข้อหลักใหญ่ที่คุณกำลังจะเอาอาหารที่คุณได้สะสมหรืออาหารที่คุณได้ประกอบไปให้บุคคลอื่นได้ทานกันและบุคคลนั้นไม่ได้รู้อิโหน่อิเหน่อะไรกับคุณเลยแต่เขาเอาเงินมาซื้อ นั่นหมายว่าเขาต้องซื้อความอร่อย ซื้อประสบการณ์ที่ดีและที่สำคัญคือ ซื้อความปลอดภัยของอาหารที่คุณผลิตประกอบหรือที่คุณสะสมไว้ให้เขา สำคัญเพราะคุณกำลังจะส่งสิ่งที่ผิดพลาดไปให้คนลูกค้าและถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาจะสามารถฟ้องคุณได้เพราะฉะนั้นตัว license ตัวใบขออนุญาตหรือตัว permit คุณต้องไปขอมาให้ครบนะครับผม permit การเปิดการประกอบอาหาร permit การสถานที่สะสมอาหาร permit พวก ขายแอลกอฮอล์คุณต้องมีไม่ใช่ว่าคุณได้ permit เปิดร้านอาหารแล้วคุณอยากจะขายแอลกอฮอล์ก็ขายได้ไม่ใช่นะครับผม แอลกอฮอล์คุณต้องไปขอใบอนุญาตการขายแอลกอฮอล์ในร้านด้วยและการขายแอลกอฮอล์ในร้านผมมั่นใจว่า ขายได้แต่ในร้านนะครับไม่ใช่ว่าคุณสามารถซื้อกลับบ้านได้เท่าที่ผมทราบเพราะว่า permit น่าจะเป็น permit คนละตัวกัน permit ตัวที่ซื้อกลับบ้านหรือ permit ตัวที่กินในบ้านกินในร้านคนละตัวกันคุณต้องลองไปดูว่าลองไปศึกษาให้ครบนะครับผมว่าการขอ permit การขอ license ต้องทำอะไรบ้างมีกี่แบบมีกี่ขั้นตอน แต่ทุกวันนี้ที่ผมทราบมาก็คือว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปขอด้วยตัวคุณเองคุณสามารถส่งคนตัวแทนคุณไปขอได้นะครับผมแล้วก็ให้เขาทำเรื่องทุกอย่าง permit ทุกชนิดที่คุณต้องทำมีอะไรบ้างให้เขาทำให้เราได้เลยถ้าคุณไม่มีเวลาถ้าคุณมีเวลาคุณทำคุณเองคุณจะได้เรียนรู้ทุกๆอย่างว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมที่ผมได้ยินมาว่าก็จะมี license หรือว่า ใบอนุญาตการขึ้นป้ายร้านคุณก็ต้องเสียนะครับผมการ มี license การขายแอลกอฮอล์คุณต้องมีนะครับผมและความสะอาด นะครับผมมั่นใจว่า พนักงานในร้าน เขาจะต้อง มาพร้อมกับความสะอาดถูกสุขลักษณะ นะครับผมมีความปลอดภัยเพราะว่าคุณกำลังจะเอาสิ่งที่เอาเข้าปากมนุษย์ให้คนอื่นได้ทานนอกเหนือจากตัวคุณเองแล้วเนี่ยตัวนั้นสำคัญมากๆคุณกำลังจะ หยิบยื่นบางอย่างใส่ปากคนอื่นเนี่ย คุณต้องมี permit ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะหยิบยื่นให้เขาเลยไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญมากๆลองไปตรวจดูว่าต้องทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะแนบข้อมูลไว้ให้แล้วคุณลองไปคลิกดูว่าสิ่งที่คุณต้องทำในหัวข้อนี้มีอะไรบ้างก่อนที่เราจะได้เปิดร้านอาหารกันครับ